สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้สิพาเพื่อนเพื่อนมาชม ต้นมะม่วง ลูกมะม่วงเนาะค่ะเนาะ อันนี้มะม่วงกะล่อนนะคะ หน่วยกำลังพอกินเนาะค่ะ นี่จะพาเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งบักม่วงเป็นพุ่มเลยนะคะเนาะ อย่างดกเลยค่ะ นี่ เห็นชัดๆนะคะ กินกับพริกแจ่วนะคะเนาะ อย่างดกเลยค่ะ พู้นน่ะ บักม่วงน่าจะมะม่วงกล้วยเนาะค่ะ เอาเม็ดมันมาปลูกเนาะค่ะเนาะ มันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะค่ะ บ่ได้เพาะ นั่นนะคะ อย่างดกเลยค่ะ พู้นน่ะ พุ่มหนึ่งก็กินบ่เบิดเนาะค่ะ น่ะต้นมันเนาะค่ะ ข้างกันน่ะมะม่วงกะล่อนเนาะค่ะ นี่จ้า ไผอยากได้มาเก็บเอาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอา มื้อนี้สินั่งเฮ็ดน้ำพริกแจ่วกินก่อน คือสิแซ่บเนาะค่ะ หน้านี้สิพามาเบิ่งแต่บักม่วงเนาะค่ะ ม่วงหลายหลายน่ะ โอ้ย พี่น้อง ส้มแข้ว พู้นน่ะ อันนั้นมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอามาฝากกิ่งไว้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ